ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเนี่ยมามาในในในรูปของอาตีน้อยนะครับ ตัวกระดำหัวกะล้าน <laughs> วันนี้นะครับเป็นวันตรุษจีนเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นฉลองตรุษจีนกัน เฮ้ย เป็นรุ่นที่นานๆทีเข้ามาไม่ค่อยเจอ แล้วก็เป็นรถที่สามารถทำเงินได้ตัวท็อปสุดด้วย เออ ไปดูกัน ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ฉลองรับวันตรุษจีนหูยเฮงมากปังมากครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดท็อปที่สุดเลยของแคปนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยนานๆทีเราจะเห็นกระบะตัวแคปราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยนะครับ นานๆทีนานๆทีจะได้เห็นวันนี้เราได้เห็นเนี่ยถือว่าเป็นบุญตามากๆเออเดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คอุปกรณ์ตกแต่งให้ลูกค้านะครับว่าตัวไหนติดเสร็จตัวไหนไม่เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำการรอส่งมอบให้กับลูกค้าต่อไปคันนี้มันเป็นรุ่นอะไรครับราคาเขาถึงแตะขนาดนี้ท็อปสุดของแคปนะครับรุ่นยกสูงนั่นก็คือเจ้าตัว Space Cab Highlander สองจุดสอง เกรด ZP เกียร์อัตโนมัตินั่นเองเป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วคันนี้นะครับได้ข่าวลือมาว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้ในการทำเงินโอ้โห รู้ก็ได้หาเงินก็ดีสุดๆครับลูกค้าบอกเลยตาถึงใจถึงมากๆนะครับนี่ดูจากล้อแม็กก่อนได้ล้อแม็กเกรด M ไปเลยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูใกล้ๆนี่ ได้ล้อแม็กรุ่นเดียวกับตัวเกรด M ตัวท็อปนะครับเป็นเจ้าตัวแม็กสิบแปดนิ้วปัดเงานั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบดิสอ่าเขาเรียกว่าด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้แล้วก็การสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นตัวคอยสปริงเหมือนรถเก๋งเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยโอ้ยถ่ายไปก็ตื่นเต้นไปนะครับนานๆทีจะได้เห็นแล้วตัวเชสซีเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งรุ่นนี้นะครับบันไดข้างเนี่ยไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็สัญลักษณ์ของ Highlander ตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวให้เราติดฟิล์มให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับติดฟิล์มเนี่ยก็จะเป็นด้านหน้า เจ็ดสิบ ด้านข้าง หกสิบ นั่นเอง ในส่วนของดีไซน์การออกแบบด้านหน้านะครับแน่นอนแหละเขามาพร้อมกับตัวแผงตะแกรงรังผึ้งด้านหน้าใหม่นะครับดีไซน์ให้มีขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มการระบายอากาศได้ดีขึ้น ใส่เสื้อใหม่เจ็บหัวนมนะครับมันมันมันบาดมันบาด <laughs> เราไปหาเสื้อซับก่อนแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์หลอด แอล อี ดี ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daylight นะครับชุดเดียวกันทั้งหมดเลยแล้วก็เขาจะมีตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกันฝากระโปรงใหม่นี่ฟิล์มด้านหน้าติดให้ลูกค้าหล่อๆแบบนี้เลยใบปัดน้ำฝนแบบ built-in โอ้ยแล้วระบบความปลอดภัยนะเว้ยไม่ต้องห่วงนะครับด้วยความที่เขาเป็นออโต้อยู่แล้วเนี่ยเราเป็นเกรดสูงสุดด้วยเนี่ยทั้งเรื่องความสะดวกสบายความปลอดภัยเนี่ยมาสุดอยู่แล้วนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน มีมาให้ทั้งหมด ชุดบันไดข้างเราก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม มีมาให้นะครับ แล้วก็มีมาให้สูงสุดถึง สอง ข้างด้วย เออ <laughs> แล้วก็ตัว ตัวนี้ครับเนี่ย มือเปิดนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นโครเมียม เราติดจานรองมือเปิดให้ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเป็นกุญแจ keyless ด้วย โอ้โห สามารถกดสวิตช์เพื่อเปิดประตูได้โดยที่กุญแจอยู่ห่างจากประตูแปดสิบ เซน โอ้โห สัญญาณการขโมยมีมาให้ กันศาสตร์ ดีแม็ก เข้ากับรถสวยมากๆเลย แล้วรุ่นนี้นะครับ พื้นที่กระบะท้ายเนี่ยเขาใหญ่มากๆเลย ลูกค้า ขับเอาออโต้ใช่ไหม คันนี้หาว่าจะไปทำเงินด้วยเนี่ย กระบะท้ายขนได้เยอะ แล้วก็ออโต้ได้สะดวกสบายด้วย โอ้ยสุดจริงๆ ไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ แล้วเป็นสีบรอนซ์เงินมันเป็นสีมงคลด้วยนะครับ เงินทองไหลมาเทมา ด้านหลังนะครับ ตัวล้อเขาเนี่ยก็จะเป็น สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกัน ตัวนี้ ขนาดหน้ากว้างของตัวแม็กเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ทั้งคู่นะครับ น็อตล้อ หก ตัว ปัดเงาเนาะ แล้วก็ระบบเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกด้านหน้าดิสเบรกนั่นเอง นี่ตัวเชสซี อุ้ยถ่ายตรงไหนก็อลังการนะอุ้ยจับหุ่นลมขอจับยางนะจับยางนะเป็นสิริมงคลแล้วมาป้ายหัว <laughs> สาธุสาธุ <laughs> นานๆทีได้เจอนะครับ เชสซีเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ถึงเขาจะเอาไปบรรทุกนะครับเนี่ย ถ้าลูกค้าบรรทุกไม่เกินหนึ่งตันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ถึงแหนบจะมีแค่สามแผ่นก็เถอะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยยาวที่สุดเห็นไหมโอ้ยาวจริงนะ นะครับ คือวิ่งรถเปล่าเขาเลย แล้วก็ถ้าบรรทุกมาก็จะเป็นแผ่นที่สองนะครับ บรรทุกหนักสุดก็จะเป็นแผ่นที่สาม ไปไม่ต้องกลัวนะครับว่าท้องรถมันจะขูดไปกับกับพื้นถนน เพราะว่าเขาวางแหนบไว้เหนือเพลานะครับทำให้ใต้ท้องเนี่ยสูงมากๆเลยล้อแม็กนะครับยางอะไหล่จะเป็น สิบแปด นิ้วยาง Bridgestone เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัว อะไหล่เขาเนี่ยยางอะไหล่เขาเนี่ยจะเป็นตัวกระทะเหล็กนะครับพูดพูดตรงๆเลยแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายมีมาให้นะครับเป็นชุด built-in จากโรงงาน สัญลักษณ์ สองจุดสอง แซด พี Max Force โอ้โหนะครับตัว L เอาไปติดได้นะ <laughs> ตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบ แซด พี ไม่แน่ใจเท่าไหร่ สามร้อยมั้งนะครับก็ตัว L ว่าไม่มีโลโก้มาให้ไหนๆก็ซื้อโลโก้เพิ่มเนี่ยเอาเป็นตัว แซด พี ไปเลยนะ มันจะได้ท็อปไปเลยนะครับชุดไฟท้าย แอล อี ดี ครับทุกคนนี่ไฟเบรกด้านบนสุดนะครับไฟท้ายก็สามดวงใหญ่ๆเลยมีไฟเบรกดวงที่สามให้แล้วกล้องมองหลังนะครับมีมาให้พร้อมกับมือเปิดที่เป็นโครเมียมไปดูด้านในกัน นี่เรามาดูภายในกันบ้างนะครับภายในของเขาเนี่ยแคบนะครับเปิดได้กว้างมากถึงเก้าสิบองศาประตูด้านหน้าก็เปิดได้กว้างทำให้เราเข้าไปนะครับรับเงินรับทรัพย์ได้อย่างสะดวกสบายแผงประตูของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะครับออกแบบให้มีสไตล์หรูหราเหมือนตัวสี่ประตูเลยมือจับมีมาให้ต่างหากนะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำก็มีให้เบาะแคบเราติดตั้งให้นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมีความนุ่มมากๆเลยนะครับนั่งก็ได้นอนก็ดีเก็บของก็ได้ที่พักนะครับที่เป็นเขาเรียกว่ามีตัวบุนุ่มให้ด้านหลังนั่นเองนะครับ ผ้าบุหลังคานะครับมาเหมือนตัวท็อปสี่ประตูเลยนั่นก็คือมาในโทนสีเทาดำนั่นเองนะครับลำโพงมีมาให้สูงสุดแปดตัวนะครับเอ้ยหกตัว แซด พี มีหกตัวถ้า cab มีหกตัวนะแล้วก็ถ้าเป็นตัว สี่ประตูถึงจะมีแปดตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงลำโพง แซด พี ไม่ได้รีวิวนานเนาะว่าหกหรือแปดนะครับแล้วลำโพงเนี่ยมีไซส์ที่ใหญ่มากๆนะครับทุกคนที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าดำ piano black นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบอลเงินกับบอลเงินนั่นเองเบ้าแอร์นะครับครอบด้วยดำ piano black ที่ใส่แก้วน้ำก็มีให้ถึงสองชั้นนะครับชั้นนอกชั้นในเลือกเอาเนาะแล้วก็ตัว พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับหุ้มด้วยหนังมี cruise control ให้นะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่ามันจะสามารถ ควบคุมนะครับ ความเร็วได้จากตัวรถนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าอะไรเดี๋ยวพี่ต่ายจะแนะนำให้คือแนะนำไปหลายคลิปแล้วแหละแต่นี่เอาคร่าวๆก่อนฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีให้นะครับมาตรวัดนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่มากถึงเจ็ดนิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอัตราสิ้นเปลืองขณะขับขี่ตัวเข็มไมล์แบบดิจิตอลนั่นเองนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้ามีบุนุ่มเข้ามาให้แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับบอกเลยว่า แซด พี เนี่ยใช้หน้าจอกลางที่ชนกับเกรด M เลยถึงก็จะเป็น cab ก็เถอะก็คือหน้าจอกลางที่มีขนาดใหญ่มากถึงเก้านิ้ว มิว เอ็กซ์ ก็ใช้เก้านิ้วเหมือนกันโอ้โหเจ้าคันนี้ไม่ธรรมดานี่องศาการเอียงของตัวรถองศาการเอียงของพวงมาลัยมีให้กล้องมองหลังมีมาให้นะครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ครบเลยหน้าจอตัวนี้ แอร์อุ้ยมาพร้อมกับเจ้าตัว แอร์ดิจิตอลนะครับที่มีฮีตเตอร์ภายในตัวถ้าสมมติเราเปิดถูกต้องไหมเอาเปิดเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยอยู่สิบสามนะครับบุรีรัมย์เนี่ยถ้าเราเปิดสักยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยคือตัวลมแอร์เนี่ยเขาจะออกมาเป็นแอร์อุ่นๆเลยโอ้ยแถมตอนเนี้ยตัว พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะใช่ไหมมีให้มีฟิลเตอร์กรองฝุ่น พี เอ็ม อีกหัวเกียร์หุ้มอะคริลิกนะครับฐานเกียร์นี่ออกแบบให้ดูหรูหราด้วยดำ piano black ระบบช่วยลงทางลาดชันก็มีมาให้ กุญแจนะครับเป็น push start นี่กุญแจ keyless พร้อมกับระบบ push start นะครับยังไม่ถึงอังคารนะครับก็ยังไม่ถึงพุธก็สตาร์ทได้อังคารก็ยังสตาร์ทได้อยู่นะสามารถสตาร์ทได้ตลอดเวลาเบาะนะครับเบาะคู่หน้าดีไซน์ที่มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวนั่งสบายมากๆตามแบบฉบับของ Isuzu เลยหลายๆท่านก็โอ้โหได้ลองขับแล้ววิ่งทางไกลไม่เมื่อยเลยแล้วตรงนี้เว้ยมันพิเศษตรงที่ว่าโอ้โห มันปรับไฟฟ้าได้มากถึงแปดทิศทางทุกคน สุดยอดจริงๆนะครับนี่ มีตัวช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับอันนี้เขม่ายูโรห้าแล้วระบบปิดออกทางรถ ออกตัวออกตัวในทางลื่นนะครับอันนี้เธอเผื่อมีลูกค้าลูกค้าไปบรรทุกเนาะก็สามารถปรับระดับไฟหน้าได้ศูนย์คือปกตินะบรรทุกหนักก็หนึ่ง สอง สามก็ตามลำดับเปิดฝาถังนะครับด้านซ้ายด้านด้านขวา ฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับน้ำมันรุ่นนี้ เติมได้หมดถังน้ำมันเจ็ดสิบหกลิตรนะเติมได้หมดที่เป็นดีเซลนะครับไม่ว่าจะ บี ศูนย์ บี เจ็ด เติมได้หมดเลยนี่ขุมกำลังเขา สองจุดสอง Max Force นะครับเอาไปบรรทุกหนักนี่บ่ต้องย่านนะครับสนอมสุดๆเลยด้วยแรงม้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบส่วนเจ้าตัวแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบนั่นเอง โอ้ เอ้ยแรงบิด หนึ่งพันหกร้อย รอบเนาะ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งแต่ หนึ่งพันหกร้อย นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ อืม <laughs> มีลืมแรงบิดด้วยและที่สำคัญนะเราไม่ต้องกลัวว่าแรงบิดแรงม้าเนี่ยจะมาไม่ทันเพราะว่าตัวครีบเทอร์โบไฟฟ้าตัวเทอร์โบเนี่ยมันเป็นครีบที่ควบคุมการเปิดปิดด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับดำๆที่เราเห็นนี่แหละนะ โอ้ อ่า ตื่นตาตื่นใจนานๆทีเราจะมาเจอตัวท็อปสุดครับพี่ไก่ เสียงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ต่ายฝากรบกวนนิดนึงนะครับกดไปติดตามเพจต่ายอีซูซุบุรีรัมย์ให้นิดนึงเบอร์โทรพี่ต่ายศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สองตอนเนี้ยวันนี้น่าจะมีคนติดตามครบ ห้าหมื่น แล้วแหละช่วยไปกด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 ครั้งเดียวนะไม่ต้องกดสองครั้งติดตามครั้งเดียวโอเครวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนไปแล้วครับขอบคุณครับ